โอ้ย
อือหือ
โอ้นี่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 
โอ้โห นี่คือหนังอย่างเดียวนะเนี่ย
อืม
อือหือ อย่างเยิ้ม
โอ้ย
นะ โอ้โห
กะเพรา ขาหมูเยอรมัน
โอ้ยซัดเลย อืม
อืม
เนี่ยแหละ อือหือ
โอ้ย
อือหือ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับพี่แดนจาก daneating ครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้พี่แดนพามากินร้านอะไรเอ่ย
วันนี้นี่อ่า สยามกะเพราคาเฟ่
อืม ฮะ เป็นกะเพราแล้วเป็นคาเฟ่ด้วยเนี่ยนะ
มันมันคือร้านกะเพราอะแหละไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคาเฟ่หรอกแต่ว่าร้านนี้ก็ เดี๋ยวเห็นที่จานแล้วจะรู้เองว่าเขาจัดจานมาได้อลังการมาก
อืม
แต่ร้านเนี้ย จะดังกับ Delivery นะไม่ค่อยได้มีคนมากินที่ร้านสักเท่าไหร่
อ๋อแต่มีหน้าร้านอยู่
แต่เขาก็มีร้านให้นั่งกิน ใช่วันนี้นะนี่เราก็ไม่ได้มาแค่สองคนนะนี่เรามีทีมงานมาช่วยกันกินนะฮะ
อื
เพื่อเราจะได้คืออยากให้ดูกันหลายเมนูก็เลย
ม อ่า อยากลองกันหลายอย่างว่างั้น
ใช่
อ่าไป
อ่าโอเคดูในร้านไป
งั้นเดี๋ยวไปลองกัน
คนรักกะเพราต้องมา
เดินกันเหมือนเกม อาร์ พี จี เลย
เออ
เดินเดินให้เป็น เอ็นพีซี
ไม่ก็
นี่ไหมพี่
ก็ทางมันเรียงกันอย่างนี้ อ่ะเข้ามาในร้านแล้วร้านก็จะเห็น ประมาณนี้นะ
อืม
มีอยู่อ่าโต๊ะสำหรับนั่งสองคนโต๊ะนั่งหกคนแล้วก็โต๊ะหกคนอีกโต๊ะหนึ่ง
เรียกว่ามีอยู่สี่โต๊ะในร้าน
อ่าใช่ก็สำหรับคู่รักนะฮะเราก็จะเป็นโต๊ะสองคนอย่างนี้
อืมนี่นะครับ
แถมเสียบ
น่ารักมากๆ
อ่ามีความ Industrial Loft นะครับผมอ่า
ลอฟลอฟนะครับ
แต่วันนี้เราจะนั่งตรงนี้นะฮะ
ฉากหลังก็เป็นสยามกะเพราคาเฟ่นะครับ
แล้วก็สำหรับอาหารวันนี้นี่ ใครมาก็ต้องสั่ง หน้าแรกเลย
อ๋อ
พวกนี่ดูดูดูในรูปไม่รู้จะเห็นไหมนะนี่เป็นกะเพรา เป็นเซตแบบนี้เลย
โหกะเพราเนื้อ
เป็นสเต็ก
ใช่
ไม่ใช่เนื้อธรรมดาด้วย
ใช่เป็นกะเพราแล้ววางสเต็กข้างบน
อือหื
อ่า
อ
ทีนี้ เดี๋ยว มันมีอะไรพิเศษอยู่นิดนึงก็คือว่า วันนี้ที่เราจะมากินกันเนี่ย จานเนี้ย
อ่าฮะ
จานไฮไลท์ของร้าน
ไฮไลท์สุดเลยนะ เป็นกะเพราหน้าเนื้อสเต็กวากิว
ใช่
อืมดรายเอจ
อันนี้มาแน่นอนแล้วหนึ่งจาน
อ่า
นะส่วนอีกสามจาน จะเป็น เมนูที่ยังไม่อยู่ในเมนูของร้าน
เรียกว่าใหม่สดๆเลย
ใช่
สุด exclusive
ก็คือคุยบอกพี่เขาแล้วพี่บอกเดี๋ยวเขาจะจัดตัวที่เป็นเมนูใหม่ของทางร้านมาให้เราลองกินกัน
อ่าฮะ
อีกสามจานเดี๋ยว ได้ดูกันว่าคืออะไรจานแรกเรามาแล้ว นี่ดูออกไหมว่านี่คืออะไร อ่า
โอ้ยอกเป็ดแน่นอน
ถูกต้องครับผม อันนี้เป็นกะเพราอกเป็ดนะฮะ
อกเป็ดแต่มันมีเนื้ออะไรอยู่ในข้าวกะเพราด้วย
คืออันเนี้ยเขาจะเป็นผัดแล้วก็มีตัวนี้ขึ้นมาหมดสไตล์ของร้านนี้เป็นแบบนี้
อืมเป็นกะเพราคลุก
เหมือนข้าวกะเพราคลุกอืม
มาเป็นข้าวกะเพราคลุกอ่าแล้วก็
อ่า ไม่ใช่กะเพราราดด้วยนะกะเพราคลุก
แล้วก็เนี่ยในเซตเขาก็ นี่แต่อันนี้คือพัฒนานะคราวที่แล้วยังไม่มีจาน ยังเป็นกล่องอยู่
อ๋อ
อ๋อ
จานเซตหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยก็มีไข่ดาว มีน้ำปลา แล้วก็นี่อันนี้ ไข่ดองไข่ดองมีไข่ดอง
โอ้ไข่ดอง
มีน้ำซุป
ซอสซอสเขาเด็ดเลย
เฮ้ยซุปทำไมซุปเป็นอย่างนี้ซุปอะไรเนี่ยซุปแบบญี่ปุ่น
ก็ ซุปซุป
ลอง
เหรอ
ซุปธรรมดาอ่ะ
ชิมอืม คือญี่ปุ่นที่
อืม
ซุปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ใช่
มาอันนี้เดี๋ยวขอลองแบบเบาๆก่อน เอาตรงนี้อ่ะตรงหัว อืมเฮ้ยเราต้องเขาบอกว่าเทน้ำจิ้มตรงนี้ได้ใช่ไหม
ใช่
ลองน้ำจิ้มไข่ดองดู อืม เฮ้ย นุ่มกว่าที่คิด เออ เกินคาดเกินคาด ตัวอกเป็ดอ่ะ มันนุ่ม เขาทำมากำลังดีเลย
โอ้
แล้วนี่แล้วเราจะไม่ได้กินคนเดียวนะอ่ะลองครับลองครับ น้องๆลองครับผม
ชาวชาวสมาชิก
ชาวสมาชิกต้องลองครับผม
ต้องใส่กับน้ำจิ้มด้วยใช่ไหมพี่
เออ
ใช่ใช่ใช่หน่อยนึง
สีมันแบบสวยเนาะแต่สุกแล้วนะสุกแล้ว
กินได้
อกเป็ดอกอกเป็ดรมควันนะ
อืม
หอมดี นุ่มกว่าที่คิดใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม คือเห็นมันดูเหมือนเนื้อมันตึงๆนะ นึกว่ามันจะแน่นๆใช่ไหม พอกัดแล้วนุ่มเฉย
ไม่มีกลิ่นแบบสาบด้วย
อืม เป็ดเป็นแบบกลิ่นดีหอม
หอมแบบเอออร่อยแบบอกเป็ดแบบพรีเมียมที่เคยกินใน ร้านพรีเมียมหน่อยอ่ะจะแบบเนี้ย
อ่า ทางนู้น <laughs> เลียเลียปากนะ
<laughs> อยากลอง <laughs> อยากลองแล้ว
คือคืนน้ำลายแล้วคืนน้ำลายจริง
เห็นเห็นเห็นท่าเขาแบบ
น้ำจิ้มแซ่บมาก
อารมณ์
ตักเยอะตักเยอะเอาผักมาด้วยกะเพรา
อย่าลืมเป็ดครับอย่าลืมเป็ดครับ
อืม
เป็ด
อ่
ไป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 อ่
ด้วยครับเป็ดด้วยครับ
า
า
เอาวางครับ แล้วน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ขอไข่มานิดนึง
อ่า
เออต้องกินครบ
อ่าตัดตัดไม่ขาดอ่ะ
อืม
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยคำนั้นอลังว่ะ
สุดยอดคำนี้สวยมาก
อุ้ยอุ้ยเอาหล่น
ดูเป็นแบบว่า perfect bite อ่ะ แบบว่าเขาจัดในคำนะ
เห็นไหมพี่หนูรอดแล้ว
ถ้ามันไม่หมดนะ แม่
อือหื
อ่า
อ
อือหือ
อืม
โหยกลิ่นมันหอม
นุ่มกว่าที่คิดใช่ไหม
ใช่ไหม
อืม อืม
อยากให้ทุกคน feel สิ่งนี้ได้อ่ะใช่ใช่ใช่
เนี่ยอ่ะเฮ้ยคนคนถ่ายคนถ่ายต้องได้กินเฮ้ย
เอามาลองหน่อย
หลังจากที่เห็นอยู่หลังจอ
คนถ่ายต้องได้กินเฮ้ยอ่ะ
ใช่พี่
นี่นะครับ
โอ้ย
อือหือ
ใจคออยู่
ซัด ซัดอกเป็ดมาก่อนเลยเว้ย
หิวนี่หว่า นี่มันหิวนี่หว่า
ฝึกสัตว์จริงๆแล้ว ครับแล้วก็
ไข่ดองเด็ดจริงพี่
ไข่ดองนี่ไข่ดองไม่ขาดจริงนะ
แสดงว่าดองจริง
มันหนึบมันหนึบ ไข่ดองหนึบ
อืม
ดองจริงไม่ใช่แบบว่าแค่ไข่แดงจุ่มลงน้ำไง
อืม
นะ
อื
อ๋อ
ม
แบบไข่แดงต้อง นี่แหละ อือหือ
อืม
อืม
อืม อกเป็ดหอมมาก
ใช่
อืม โอ้จานนี้มาแล้วเนื้อเนื้อเนื้อ
นี่อันนี้คือ พิคันย่า
พิคันย่า
ถูกต้อง
พิคันย่ามันต่างกับเนื้อปกติยังไง
มันก็เป็นส่วน
ส่วน
ชิ้นชิ้นอะชิ้นพิคันย่า
ที่มันเป็นสเต็กส่วนที่ฮิตส่วนหนึ่งเลยคนนิยมกินมากๆรสชาติดีแล้วก็เนี่ยมีทั้งความนุ่มของเนื้อกับมันที่แบบเห็นจะ
อื ม มีทั้งเนื้อทั้งมัน
อืม
ไข่ดอง
จานนี้ก็เสิร์ฟคู่ไข่ดอง
นี่ โอ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องจิ้มของร้านเลยนะ
มันหนัก ใช่โอ้ยเดี๋ยวนะมันจะตัดยากนิดนึงนี่
อือหือ
ไม่หลุด
เหนียวหนึบน้ำซอสเข้าเนื้อจริง
โอเคครับนี่นะฮะ
ๆคำนี้แบบว่าบอกเลยฉ่ำ
มองเห็นไหมเห็นไหม
อืม
อืม ข้างๆคือน้ำลายกันใหญ่แล้วครับ
ๆสองคนนะวันนี้
เพื่อนน้องๆนะฮะ
อืม
มีวัววิ่งอยู่แปดตัวเลย พอแล้วนี่ กลิ่นเนื้อคือแบบ หอมมาก
เออมันหอมตั้งแต่มาเสิร์ฟเลยนะ
ดูหน้าทางโน้นนะน้อง
นี่น้องรอกินอยู่น้องๆรอกินอยู่
แล้วก็ตักมาพร้อมกับข้าวเออ
ๆอืม
นี้แล้วก็
เราข้าวนี่คือเขาผัดเนื้อมาด้วยนะถ้าสังเก่ตดีเห็นไหม
ใช
อืม
อืมอยากลองกินกับพริกน้ำปลาของเขาบ้างเพราะว่าดูสีแล้วก็น่าทานขออนุญาตตักนะคะ ชึบชึบชึบ ไปฟาร์มวัวกับพี่แดนไหมคะ
ไปวิ่งกับวัวแล้ว
ตอนนี้เรากำลัง
อืม
ในหัวนี่คือวิ่งกับวัวอยู่เลยอยากมีความสุขในทุ่งหญ้า
อืม
ข้าวมา
อืม คนชอบแบบทานเนื้อวัวหรือสเต็กเงี้ยถูกใจแน่นอน
ขอเป็นไข่แล้วกัน โอ้
ติดใจซอสไข่ครับ
เหนียวจังนะ
ก็ไข่ดอง
คำของเขานี่จะดูแบบว่า perfect bite ที่สุดเลย
อืม
อือหือ
อือหือ
กินดูอร่อยมาก
มาทำมาวิ่งกันมาวิ่งกัน
มามาวิ่งในมาวิ่งในทุ่งหญ้าด้วยกัน
โอ้
สามคนไปวิ่งในทุ่งมาแล้ว
รสชาติเนื้อเข้มมาก
อืม
ไม่ค่อยเหนียวเลยนุ่ม
นุ่มด้วยใช่
เนาะ มันละลายอะตรงมันนี่คือแบบ อย่างนี้เลย
แล้วจานที่สามของเรานะครับโอ้โหอันนี้อลังการมากมันคืออะไรนี่
เออคือ
ขาหมู
นี่
อ่าขาหมูเยอรมัน
ใช่ขาหมูเยอรมันนะฮะ เราว่าเมื่อกี้อลังอะนะเจออันนี้นี่
หืม
อืม
นี่
ดู
โอ้ โห
กรอบจริงกรอบจริง
จริง โอ้ย
อือหือ
โอ้นี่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 
โอ้โหนี่คือหนังอย่างเดียวนะเนี่ย
อืม
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว
นี่
อือหือ
นี่นี่แล้วดูข้างๆเห็นไหมเห็นไหมนี่ดูนี้
เออ อันนี้คือชั้นของ มันและเอ็นเนาะ
อืม อืม
ซัด
อ่ะเดี๋ยวเราขอเอาชิ้นนี้แล้วกันนะนี่ตรงนี้นี่
อ่าชิ้นที่แกะมาแล้ว
เขามีน้ำจิ้มมาไม่เหมือนจานอื่นนะถ้าสังเกตดู
ใช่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 
อ้าว
เป็นอันนี้อะไรซีอิ๊วป่ะ
ซีอิ๊วด
ซีอิ๊วมันแบบหวานหวานนะ
เดี๋ยวขอนี้แล้วกันขอนี้แล้วกัน
ำอ่า แล้วบางคนกินขาหมูซีอิ๊วดำ
อันนี้น่าจะเปรี้ยวๆหน่อย
ใช่
ชอบใส่เปรี้ยว
แซ่บ
อุ้ย
โอ
อือ้หือ อย่างเยิ้ม
อุ้ย
โอ้โห
กะเพรา ขาหมูเยอรมัน
โอ้ยซัดเลย
อืม
อือ อย่างกรอบ
กรอบแต่ไม่เหนียวเลยอันนี้ขอ
โอ้
ขอขอเหลืออย่างนี้
เปล่าๆเลย
ขอเหลือให้ดู
เออ
อื้อหือ
เนี่ยเสียงกรอบนี่มาถึงตรงนี้เลย
เนี่ยแล้วมัน
คนชอบหมูกรอบนี่ต้องโดนนะ
อืม
ขั้นกว่าของหมูกรอบแล้วหรือว่า
อืมมันไม่เหนียวด้วยล่ะกรอบจริงครับกรอบจริง
นี่นะครับหมูกรอบ
กินโชว์เลย
อืม
เห็นไหม
อืมไม่เหมือนหนังหมูกรอบ
คือแบบ
อืม
มันจะฉีกตามมาเลยแบบว่า
อืม อืม อ่ะน้องๆน้องๆไม่ไหวแล้ว น้องๆไม่ไหวแล้ว
ไม่หรอกนี่อันนี้ตัดได้หนูแบบว่าอยากชิมกับน้ำจิ้มตักน้ำจิ้มหวานเนี่ย
อือหือ สาวคนที่ชอบขาหมูกินกับซีอิ๊วดำ
โอเคโอเค อ่ะลองชิมนะ อือหือ
ตอนนี้มาวิ่งกับหมูแทนละอืมคริสปี้แบบ
เนี่ยแหละ
อ
อื ม
ม
อือหือ
อื ม หวานเจี๊ยบ
โอ้ย
อือหือ เมื่อกี้ทางร้านเขาเกริ่นมานะว่าเมนูเนี้ยต้องกินที่ร้านเท่านั้นยังไงนะพี่แดน
คือเนื่องจากเห็นไหมเนี่ยมันเป็นขาหมูเยอรมันแล้วก็
อืม
อันใหญ่มาก
อ่าใหญ่จริงลองดูเทียบกับมือพี่แดนใหญ่กว่าอีก
คือกล่องของกล่องของทางร้านเนี่ยทรงมันจะเป็นคล้ายๆแบบกล่องพิซซ่าก็คือใส่แล้วก็วางเป็นเซตทีเนี้ยไอเนี่ยมันเกินกล่องเขายัง
อือฮึ มันใส่ไม่ได้กล่องมันแบน
ใช่เขายังดีไซน์แพ็กเกจกันอยู่
อืม
เอาเป็นว่า ใครอยากกินอันนี้นะมากินที่ร้านกันก่อน
อ่า
ยัง แต่เชื่อเหอะกินตอนทอดใหม่ๆร้อนๆอ่ะมันเจ๋งมาก เรียกว่าถ้ามาที่ร้านก็ อยากได้เมนูที่สั่งกลับบ้านไม่ได้ที่ไม่มีในเดลิเวอรี่จานนี้
จานนี้เลย
อ่า เฮ้ยอยากกินแบบนี้มานานละ
ต้องลองแบบนี้แหละโอ้ย
นี่
อือหือ
อืม อืม อืมกรอบเลย คือตัดขาดเป็นเต้าหู้เลยอ่ะ
อืม
ดูดิ
แล้วเนื้อข้างในเอามากินได้อีกนะไม่ใช่มีแค่หนังอย่างเดียว
แล้ว
ดูดิ
เนี่ยเราตัดเรียบเลยนะดูดิ
อืม
มีดนี่ต้อง
อืม
อุ้ย
คมขนาดไหน
อย่าอย่าถามอย่างนั้น <laughs> เสียว
ดูดิ
อุ๊ยแต่มีดเขาสวยนะมีลายด้วย
เนี่ยกะเพราขาหมูนี่คือเนื้อเยอะมาก
อันนี้เป็น dry age ครับ
ดรายเอจนะครับ มันไม่เหมือนพิคันย่านะ
ใช่เป็นเนื้อที่ผ่านการ
เออ เนื้อดรายเอจ ครับ
มา
สีชมพูเชียว
มีไข่เป็ดดาวนะ
โอ้โห
มันตึงตึง
มันตึง
ตึงมาก
อืม
อันเนี้ย เรียกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อเมนูสร้างชื่อของร้าน
อืม
เรียกว่าทำมาครั้งแรก อันนี้ก่อน
อันนี้เลย
อันนี้เลย
ทดลองเลย
อันนี้คือ top seller คลาสสิกสุดๆ
อื้อหือ
แต่เห็นก็รู้อะว่าแบบ ใครมาเห็นก็ต้องสั่งป่ะแบบเนี้ย มัน
อืม
มันอลังแบบเนี่ยดูดูความชมพูแบบ เนี่ย เห็นไหม
อื้อหือ
ว่าแล้วก็ อยากนี่ข้างล่างก็มีเนื้อด้วยนะ มีเป็นเป็นผัดมันเนื้อ
อืม
อืม
ทุกจานที่นี่เขามีเนื้อ อยู่ในข้าวหมดเลย
ใช่ แล้วก็ อ่ะ เหมือนเดิม เราต้องมี นี่
อืม น้ำจิ้มไข่ดองเขา
ใช่ครับผม น้ำจิ้มไข่ดองนะฮะ แล้วก็อันนี้ที่เรียกร้องกันมาเหลือเกินนะฮะ
อือหือ นี่ไข่ดาวมันดู perfect อะไรขนาดนี้
แค่ไข่ดาวสไตล์ไทยที่
เอานะ
perfect
โอ
อือหื
้
อ
ย ผิวนอกกรอบเลยนะ
โหย
อืม
โอ้โหพี่ดูความเยิ้ม
กรอบมาถึงนี่
อือหือ
น้ำลายไหล
นี่แหละครับ อือ
อ่ะ
อือหือ
มันมีความเนื้อไหมแบบพอเป็นไดเอทแบบขึ้นไปอีกไหม
กลิ่นมันคนละแบบ
อืม
กลับไปวิ่งข้างวัวอีกตัว อื
เป็นวัวรสเข้มขึ้นไหม
ม จริงๆอ่ะ ถ้าพูดถึงกลิ่นเนื้อวัวแหลมนะ ตัวพิคันย่าจะแหลมกว่า
อืม
แต่อันเนี้ยมันได้ความแบบ ความนวลความนุ่มเสมอกันอ่ะ
อืม
คือไม่ควรข้ามจานนี้จริงๆอ่ะ อยากให้ลองจานนี้ก่อน อ่ะ เรารู้ว่าคุณต้องการ
หนูว่าเหมือนทางผ่านที่จะไปถึงตรงนั้นเลย
ใช่
ขออนุญาตชิมนะครับ มาชิมไข่ดองกับไข่ดองบ้างอุ้ยเราต้องเอามาใส่ในจานเนาะ แป๊บนึงนะ ไข่เหนียว เหนียวหนุบเหนียวหนุบนี่
อื้อหือ
พริกแบบ
แต่ทุกจานนะ
ค่ะ
มันมีความเด่นตรงเนื้อที่โปะมาตรงหน้าทุกอย่างเลย
เหมือนแบบเป็นข้าวกะเพราแล้วก็แบบมีหน้าเนื้อสเต็กนะเน้นๆคือไม่ต้องห่วงว่าจะให้เนื้อน้อยอะไรอย่างเงี้ยเลยคือทุกคำฉ่ำทุกจาน
อืม เออเนื้อทุกคำแน่นอน
ใช่ ไม่มีแบบวิญญาณหมูวิญญาณเนื้ออืมเต็มเต็มกินแล้ว อืม
เห็นมา
อืม
อืมมันจะนวลกว่าตัวปิคันย่า
อืมแล้วอร่อยไม่ไม่แบบไม่ได้เหนียวด้วยนะ
มันมัน ถ้าถามว่าอะไรชนะนะไม่มีมันคนละทางแต่เป็นเนื้อทั้งคู่นะ
อืม
โอ้ในข้าวก็มีเนื้อด้วยอืม
ใช่
เขาผัดเขาผัดกับมันเนื้อมีเนื้อแล้วก็มีมันเนื้อด้วย
ดูดิความแบบ
อืม
อืม
สเต็ก
โอ้ก็เป็นไข่ดองเหมือนเดิม
ติดใจเลยอะ
คือด้วยด้วยความไดเอทอะตัวความสุกมันจะแบบเหมือนคล้ายๆจะ
ใช่
เหมือนคล้ายๆซูวีมันจะชมพูชมพูหน่อย
อืม
อืม
แบบมันจะชมพูอ่อนๆอะมันจะไม่ใช่ออกแดงแบบ
กระเทียม พริกด้วย
เขาจัดเต็มมาก
อืม
perfect bite
perfect bite ไปแล้วครับ อื้อหือ
อื
ใช่ไหม
ม
นะไปเราวิ่ง
จะนวล
เราวิ่งคู่วัวกันสามคนละ
จะวิ่ง
อืม
เหมือนเราอยู่ในทุ่งหญ้าที่มีความสุข
ไม่เหนียวเลยนี่มันเหนียวมันนุ่มๆแบบ
มันนุ่ม
มันนุ่มมันนุ่มเนียนๆทั้งชิ้น
แล้วก็กัดขาด
ให้
น่ะ
ใช่
เคี้ยวมีให้เคี้ยว
อืม
อืม
เอาเมื่อกี้เรากินจานเนื้อไปสองจานนะครับ มี
อ่าใช่
พิคันย่านะครับกับตัวไดรเอทนะครับผม
อ่า
สองจานนี้เชื่อว่าหลายคนคงสงสัยว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องถามพี่แดนหน่อย
อ่าถ้า ถ้าที่รู้สึกเลยนะตัวพิคันย่าเนี่ยกลิ่นเนื้อกลิ่นรสอะไรพวกเนี้ยมันจะชัดกว่า
อื
แล้วก็มันจะมีความ
ม
ตัวผิวมันจะมีความสู้ฟัน แต่พอแบบกัดแล้วก็นิ่มไม่เหนียวส่วนตัวดรายเอทเนี่ยมันจะมีความแบบนวลนวลละมุนละมุนกว่า
อืม อือ
แล้วก็ตัวกลิ่น อะไรเนี้ยจะไม่จัดเท่าตัว เท่าตัวพิคันย่านะแต่มันจะได้เรื่องแบบความ หอม จะมีความมันมันจะบ่งอ่ะเนื้อมันจะ นิ่ม แล้วก็แบบมันจะเหมือนมันนิ่มเสมอทั้งชิ้นเนอะถ้าถามว่าอะไรชนะกันเราก็บอกไม่ได้นะ
อืม
มันมันคนละแบบอะ
อ่ะ งั้นถามน้องฟอดีกว่า น้องฟอชอบอันไหนมากกว่ากัน
หนูชอบหมดเลยถ้าหนูตอบอย่างนี้หนูจะดูหลายใจไหม
อืม
อืมหนูชอบทั้งคู่เลยค่ะคือปกติก็ชอบกินเนื้ออยู่แล้ว
อืม
เรียกว่าถ้าถ้าถ้าจะมาบ่อยก็ก็วันเว้นวันก็ได้นะผัดกัน
เออ
ไปดูในแอป
ง่ายดีนะกินวันละอันนะ
ใช่
วันละอย่างน่าจะ work อยู่
อืม
อันนี้เป็น special จากทางร้านนะครับ เป็นแกงจืดไข่น้ำนะครับ โอ้นี่กินกันได้ทุกคนเลย
อืม
อันนี้ไม่มีในเมนูนะแต่ว่า
อืม
ถ้าอยากกินสั่งได้
สั่งได้นะ มีในร้าน
ไม่มี
แต่ไม่มีในเมนู
ใช่เมนูลับอันเนี้ย มันไม่ได้จืดนะมันมันมีรสชาติ
อืม กลิ่นมันหอมดีนะ
กินข้าวก่อนได้
มันจะหอมเออหอม
ตอนเสิร์ฟมานี่กลิ่นหอมเลย
แล้วก็ไข่ให้มาเยอะเลยล่ะ
อืม
ไม่ต้องกลัวว่าไข่จะไม่พอกินเยอะมาก
ที่ผมกินแล้วนะกลิ่นมันหอมมากเลยนะครับผม แล้วก็ตัวไข่เนี่ย มันมันไม่มันมากเลยนะ มาอยู่ในน้ำซุปเนี่ยมันก็กลมกล่อมพอดีเลยแหละ
รสจะไปทางอูมามิอะ ทางรสจะไปทางแบบ อ่า ครบรสนะเอาไว้กินปิดท้ายอะไรเงี้ยได้อยู่
โอ้อิ่มมากวันนี้
มากจริง
เป็นไงมั่งชอบอันไหนบ้างเนี่ยกะเพราวันนี้
โอ้โห
โอ้โห
ไม่มีจานไหนไม่ชอบเลย
ไข่ดองหนูชอบ
อืม
เออแต่แต่จริงๆไข่ดองนี่ฮีโร่ของร้านนี้แบบอือหือมัน
ไข่ดอง คือมันเข้าได้กับทุกจานทุกอย่างแล้วแบบเอ้ยเขาดองดีอ่ะ
มันเข้าได้ทุกจานทุกอย่าง จิ้มเนื้อ เอออย่างอย่างเรื่อง
เออ
ใช่ไหม
เนื้อเรื่องเนื้อสองอย่างก็พูดไปแล้วนะ
อืม
แล้วก็อย่างไออ่าอกเป็ดเงี้ย มันก็นิ่มอย่างที่คาดไม่ถึง
ใช่
เออแล้วมันกลิ่นมันดูดีมาก
กินดีกินดี
เออ
แล้วก็นะอีกอันหนึ่งที่
ขาหมูทอด
โอ้โหเซอร์ไพรส์มากขาหมู
ขาหมูเอออันเนี้ยแบบไม่คิดเลยว่าขาหมูมันจะมาอยู่ในกะเพราได้
คือ
ทั้งชิ้นเต็มๆแล้วกรอบ
คือ เอางี้ก่อน อันนี้คือคุยกับทางร้านมาแล้ว อันเนี้ยเมนูลับของลับเหมือนกันเพราะว่า
อืม
เราไม่สามารถสั่งเมนูนี้ทาง
รับเลยรับ
Delivery ได้
อ่า
และในร้านอ่ะก็ไม่ได้มีพิมพ์ไว้ในเมนู
อ่า
ถ้าจะมากินนะบอกร้านว่าดูคลิปนี้มาดูเพจ daneating ดู ช่อง Squidman มานะ
อ่า
ว่ามีเมนูนี้อยากกินแล้วบอกเขาถึงจะได้กิน
อืม
อ่าถ้าคนไม่ได้ดูจะไม่รู้ว่ามันมีอยู่ ไม่รู้ว่า
อืม
เป็นเคียวมาก
สั่งได้ แล้วคือมันดีจริงแบบจานหนึ่งตัวเนื้อก็เยอะนะที่
โหเยอะมากคือคือตอนที่เขาเลาะเนื้อออกมาเนื้อเยอะจริง
ที่เลาะเนื้อออกมา เออคือตอนแรกแบบเราก็ดึงตรงหนังนะซึ่งหนังมันก็โอ้โหโคตรกรอบอย่างที่เห็นกัน
เออหนังก็กินได้หลายคนละ
แล้วต้อง แล้วเนื้อเนี่ย ตอนแรกคิดว่าอาจจะเหนียวไหมไม่เหนียวเลยนิ่มกินง่าย
นุ่มมาก
นุ่มแบบ
อืม
ถ้าอ่ะถ้าจะพูดถึงว่า ประทับใจอะไรเรียกว่าเซอร์ไพรส์สุดน่าจะเป็นขาหมู
ขาหมูนะเออเหมือนกันเราก็ชอบขาหมู
เพราะว่าเราไม่เราไม่คิดมาก่อนว่าจะได้กิน
อืม
แต่อย่างอย่างตัวเนื้อตัวอะไรเนี่ยพอจะเดาออกเพราะว่ามันมีอยู่ในเมนูมาแล้ว
แล้วพี่แดนเคยกินมาแล้วด้วยอ่า
เคยกินแล้วด้วย ซึ่งดีเหมือนเดิมตัวร้านสยามกะเพราคาเฟ่นะอยู่
ๆเสรีไทยเจ็ดสิบสาม
นี่คนนี้เป๊ะ เพราะเขาแนะนำร้านนี้ให้เรา
เป๊ะนะครับคนท้องที่
เจ็ดสิบสามเข้าซอยมานิดเดียวร้านอยู่ซ้ายมือเลยหาไม่ยาก
อ่ามีที่จอดรถหน้าร้านนะครับนิดหน่อยนะครับอ่าจอดได้
อ่ะจอดได้แล้วก็
ยาวๆเลยตั้งแต่
หลักๆที่นี่ก็ Delivery ก็ได้
อืม
อ่า
สั่งได้ผ่าน
โรบินฮูด
โรบินฮูดใช่ไหมอ่าที่ที่สั่งไม่รู้
ใช่ใช่
อืม
น่าจะมีพวก Grab ไลน์ แมนอะไรด้วยเนาะ
น่าจะมีเออเพราะเขาก็พูดถึง
อ่า ร้านเปิดทุกวันสิบโมงถึงหกโมงเย็น
สิบโมงถึงหกโมงเย็น
ใช่ยกเว้นวันอาทิตย์นะ
วันอาทิตย์หยุด
วันอาทิตย์ปิดวันอาทิตย์หยุดอ่า
อ่าวันอาทิตย์หยุดวันหนึ่งนะครับ
ได้เลย
อ่าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย